นี่มาทางนี้ก็ได้ทางไหนก็ได้พ่อ
แม่ นู่น
ใช่โหดู
ป้าปลาอะไรอ่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
ขาว ชุดมังกรนอกปลาอมไข่ตาแดง โอเคโอเค
อันนี้อะไรกะทิบอกสิลูก
ปลาไหลมอเล่หนูเต้ย
ปลาอะไรครับกวิน
ปลาไหลมอเล่ แล้ว นี่ปลาไหล
อันนี้ปลา
มาดูปลาไหลกันก่อนกวินชี้ให้พ่อดูก่อนกวินตื่นเต้นทุกอันแล้วตอนนี้
ใช่
กวินไปตรงนู้นมั่งลูกกวินไปดูปลาไหลมาเล่
ใช่
นี่ไงปลาไหลมาเล่
ตอนแนว
หนูจะทำอะไรนะ นี่มันมีตั้งหลายตัวเลยอันนั้นคือปลาหมอทะเล
โอ้โห
ใช่
ยังไม่ชอบกินเลยใช่ไหม
ที่กวินตกลงไปโดนกินแน่
กวินต้องระวังนะลูกจับกวิน
น่ากลัวนะ เนี่ย
มาเร็วหน่อย หน่อย แม่ใกล้จะ หมู มาแล้ว
เอายัง
Baby shark อันนี้กินคนเลยนะ อันนี้กินคนเหมือนกัน
ชาจูดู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  baby shark daddy shark จูดูจู mommy shark จูดู เฮ้เฮ้เฮ้อะไรสักอย่างเอ้ยเอ้ยเออแล้วแต่เลยแล้วแต่ทำ มาแล้ว
อยากว่ายน้ำจังเลยแบบ
ตรงนี้สวย
อันนี้เป็น ฉลามตัวผู้
รู้สึกไงเห็นฉลามตัวจริง
นะกวินรู้สึกไงครับ
ดีใจ
รู้สึกดีใจเหรอ ดีใจมากไหม
ๆอาทิมีความรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้น ป้า อะไรอ่ะ
ปะการัง
ไม่เป็นแต่มันมีตาด้วย
ปลากระเป้าหน้าเลยนะ หน้าเลยนะลูก
หน้าหมา
หน้าทุเรียนตัวเนี้ย หน้าทุเรียน
กระเป๋าหน้า
นี่ดูปะนี่ดูมันลอย ทรง
แม่มาอยู่นี่ไงโซนสัตว์ทะเลอันตราย
ทรงมัน
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เหมือนปั้นมาเลย
ปลากระเป้าหน้าทุเรียนหน้าหมา
ไม่ปลานี่อะไรอ่ะ
เออปลาเป้าหน้าหมา
แม่ นี่อะไร
หน้ามันเหมือนหมาไหม
เม่นทะเล
เออ
ทะเลจะเป็นอะไร มีปลากระเป้าหน่ะ แม่หนูอยากไปว่าอยากไปใกล้ๆมันว่ามันขยับ
ขยับได้ครับมันเป็นสัตว์ทะเล แต่ถ้าใครไปเหยียบโดนมันนะ
นี่ไอตัวนี้น่ารักปลากระเป้าหน้าทุเรียนน่ารักมาก
อันนี้คือหอยเม่น
เห็นปลามันแล้ว
ไหน
ไง
มีตาด้วย
นี่ที่
แล้วมันจะมีแบบนี้ด้วย
Come on, come on. เออนี่ come on. หลังก็เขาไม่มองเลยอ่ะ
ไม่ต้องเร็วเลยมาแล้วมาแล้วเย้
เย้
ไม่แล้ว
นี่แหละ
พี่กะทิ กะทิดูกันโชว์กัน โชว์ของโอ้โหไหนโชว์มีอะไรบ้างไหนโชว์หน่อย
มีหอยแล้วก็มีหอย
จะเอาออกเลยเหรอ จะหายหรือเปล่า
ไหนโชว์อากวินโชว์กวินได้อะไรครับ ไหนพ่อโชว์หน่อยได้อะไรครับไหนโชว์หน่อยได้อะไร ว้าย โชว์ก่อน
ว้า
กวินได้โกไหนพ่อโชว์ก่อนค่ะได้อะไรคะพ่อ